อิหยังก็ได้ตัวพี่น้องใส่ห่อข้าวเฮาหาไว้พี่น้องพุ่นบักกอก กอกต้นนี้สุกโอ้ยบ่ทันสุกพี่น้องอ๋อเป็นพวงอยู่ดกบ่สัตว์ เอามื้อนี้ก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ดกบ่พี่น้องดกบ่บักกอก เอาเก็บเอาจากพวงก่อนพี่น้องเอาไปตำบักทั่วบักฮุ่งก็ได้พี่น้องใส่ห่อข้าว งามแต่ละพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่แหละดอกหวายพี่น้องจักหน่อยมันก็สิเป็นหมากคือว่าล่ะเนาะ โอ้ยเอา โอ้ยหมากเขียบลาวแหมพี่น้องเบิ่งดู ป๊าดทางในแห่งดกพี่น้อง อันลาวมาเปิงบ่บุ้ย ไอ้สาเมื่อยป๊าดบักเขียบลาว เดี๋ยวสิมาเก็บอันนอหวายพี่น้องบ่เคยเห็นดอกจักเทื่อ อุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะทางพุ่นงามว่าซั่นพี่น้อง เอ้ย พุ่นโอ้ยจะแม่นเลามักปลูกมักฝังพี่น้องเอ้ย จะแม่นบ่คือยายสาพี่น้อง เป็นพี่น้องกันอยู่ก็บ่คือกันเด้พี่น้องบ่แม่นมัน โลนถิ่มเบิดล่ะพี่น้องเบิ่งดูล่ะเบิ่งพุ่นน่ะไก่ตอดกินเบิ่ง อ้าวเบิ่ง พุ่นน่ะ เอ้ยเบิ่งดูดอกอัญชันงามพี่น้องไอ้บ่พี่น้องฮะ โอ้ยยายสาเกิดมากะ เพิ่งเห็นนี่ล่ะพี่น้องบ่มี บ่เคยอันเคยกินแต่ในสวนพี่สาวยายสาโอ้ยพี่น้องมาเบิ่งซอยกัน พี่สาวยายสาเลาเป็นคนขยันมากเลยพี่น้อง สาคิดว่าเด้อเป็นดอกแล้วก็สิเป็นหมากตัวค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ยงามของลาวแต่ละอุ้ยดอกอัญชันเพิ่น ทั้งใต้ก็มีพี่น้องเด้อเอา โอ้ยหมากเขียบลาวแหมพี่น้องเบิ่งดู ป๊าดทางในแห่งดกพี่น้อง อันลาวมาเปิงบ่บุอิหยังก็ได้ตัวพี่น้องใส่ห่อข้าวเฮาหาไว้พี่น้องพุ่นบักกอก กอกต้นนี้สุกโอ้ยบ่ทันสุกพี่น้องอ๋อเป็นพวงอยู่ดกบ่เนาะ โอ้ยมันก็สิเป็นหมากเป็นพวงล่ะค่ะเนี่ยพี่น้องค่ะเอา โอ้ยหมากเขียบลาวแหมพี่น้องเบิ่งดู ป๊าดทางในแห่งดกพี่น้อง อันลาวมาเปิงบ่บุสัตว์ เอามื้อนี้ก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้องคะ สวัสดีบ่พี่น้องฮะ โอ้ยยายสาเกิดมากะ เพิ่งเห็นนี่ล่ะพี่น้องบ่มี บ่เคยอันเคยกินแต่สวัสดีค่ะ เป็นพวงอยู่ เบิ่งทางพี่กำลังสิแก่บ่พี่น้องนี่เขาเรียกว่ากำลังสิแก่ค่ะพี่น้องค่ะ ดกบ่พี่น้อง ดกบ่บักกอก เอาเก็บเอาจักพวงก่อนพี่น้อง เอาไปตำ ตำบักถั่วบักหุ่งก็ได้พี่น้อง ใส่ห่อข้าวสิเก็บเอา เก็บเอาไปเฮ็ดใส่ข้าวผัด ใส่ผัดข้าว เขาทำให้เป็นสีม่วงสวยงามค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งก่อน เทสาสิมาเก็บไปเฮ็ดขนม คิดว่าสิเฮ็ดอีหยังสักอย่างนี่ล่ะพี่น้อง จั่งละคิดพ้อยายสาสิมาเก็บ สิเก็บเอา เก็บเอาไปเฮ็ดใส่ข้าวผัด ใส่ผัดข้าว เขาทำให้เป็นสีม่วงสวยงามค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งก่อน โอ้ย ยายสาเมื่อย ป๊าด บักเขียบแล้ว เดี๋ยวสิมาเก็บ เออ งามแต่ละพี่น้อง เบิ่ง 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 นี่แหละ ดอกหวายพี่น้อง จักหน่อยมันก็สิเป็นหมากคือว่าล่ะเนาะ โอ้ย ค่ะพี่น้องค่ะ ดกบ่พี่น้อง ดกบ่บักกอก เอาเก็บเอาจักพวงก่อนพี่น้อง เอาไปตำ ตำบักถั่วบักหุ่งก็ได้พี่น้อง ใส่ห่อข้าว โอ้ย จะแม่นลาวมักปลูกมักฝังพี่น้องเอ้ย จะแม่นบ่คือยายสาพี่น้อง เป็นพี่น้องกันอยู่ก็บ่คือกันเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ดกบ่พี่น้อง ดกบ่บักกอก เอาเก็บเอาจักพวงก่อนพี่น้อง เอาไปตำ ตำบักถั่วบักหุ่งก็ได้พี่น้อง ใส่ห่อข้าว จักหน่อยก็สิเป็นหมากแล้วติพี่น้องคะ โอ้ ดอกอัญชันพุ้นนะ ยายสาสิเก็บเอาจักก่อน เดี๋ยวแล้วซะก่อนพี่น้อง จั่งสิเก็บเอาดอก มดหลาย ก็สิมาเก็บดอกอัญชันพี่น้อง แต่ของสวยๆงามๆ สิมาเอาบักกอก เออ งามแต่ละพี่น้อง เบิ่ง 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 นี่แหละ ดอกหวายพี่น้อง จักหน่อยมันก็สิเป็นหมากคือว่าล่ะเนาะ โอ้ย เป็นพวงอยู่ เบิ่งทางพี้กำลังสิแก่บ่พี่น้อง นี่เขาเรียกว่ากำลังสิแก่ ต้นหญ้าลาวท่วมเถียงแล้วแล้วพี่น้อง เขาเอามาปลูกไว้ มักปลูกอีหลี พี่สาวคนนี้พี่น้องค่ะ โอ้ย ยายสาเมื่อย ป๊าด บักเขียบแล้ว เดี๋ยวสิมาเก็บเนาะ โอ้ย มันก็สิเป็นหมากเป็นพวงล่ะค่ะนี่พี่น้องค่ะ ไอ้บ่พี่น้อง ฮะ โอ้ย ยายสาเกิดมากะเพิ่งเห็นนี่ล่ะพี่น้อง บ่มี บ่เคย เคยกินแต่ ไอ้ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง เบิ่งดอกหวายพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นดอกหวายก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย จะแม่นงามเนาะ พุ้น อืด งามคัก สวัสดีค่ะ พี่น้อง บ่แม่นมันโลนถิ่มเบิดล่ะพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ เบิ่งพุ้นนะ ไก่ตอดกินเบิ่ง อ้าว เบิ่ง พุ่นน่ะสิเก็บเอาไปเฮ็ดใส่ข้าวผัดใส่ผัดข้าว เขาทำให้เป็นสีม่วงสวยงามค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งก่อนพี่น้องบ่แม่นมัน โลนถิ่มเบิดล่ะพี่น้องเบิ่งดูล่ะ เบิ่งพุ่นน่ะไก่ตอดกินเบิ่ง อ้าวเบิ่ง พุ่นน่ะบ่หยังก็ได้ตัวพี่น้องใส่ห่อข้าวเฮาหาไว้พี่น้องพุ่นบักกอก กอกต้นนี้สุกโอ้ยบ่ทันสุกพี่น้องบ่ อ๋อเป็นพวงอยู่ดกบัก งามแต่ละพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่แหละดอกหวายพี่น้องจักหน่อยมันก็สิเป็นหมากคือว่าล่ะเนาะ โอ้ยโอ้ยจะแม่นแล้วมักปลูกมักฝังพี่น้องเอ้ย จะแม่นบ่คือยายสาพี่น้อง เป็นพี่น้องกันอยู่ก็บ่คือกันเด้แก่บ่แบบนี้สินะมันกำลังสิเป็นหมากพี่น้อง เบิ่ง พู้นน่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้มันเป็นดอกเนาะตอนนี้เนาะ ก็สิมาเก็บดอกอัญชันพี่น้อง แต่ของสวยๆงามๆสิมาเอาบักกอกหยังก็ได้ตัวพี่น้องใส่ห่อข้าวเฮาหาไว้พี่น้องพุ่นบักกอก กอกต้นนี้สุกโอ้ยบ่ทันสุกพี่น้องบ่ อ๋อเป็นพวงอยู่ดกบ่สัตว์ เอามื้อนี้ก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้องคะ งามแต่ละพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่แหละดอกหวายพี่น้องจักหน่อยมันก็สิเป็นหมากคือว่าล่ะเนาะ โอ้ยสัตว์ เอามื้อนี้ก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้องคะ โอ้ยจะแม่นแล้วมักปลูกมักฝังพี่น้องเอ้ย จะแม่นบ่คือยายสาพี่น้อง เป็นพี่น้องกันอยู่ก็บ่คือกันเด้สาคิดว่าเด้อเป็นดอกแล้วก็สิเป็นหมากตัวค่ะพี่น้องคะ เอ้ยงามของลาวแต่ละอุ้ยดอกอัญชันเพิ่นทางใต้ก็มีพี่น้องเด้อเป็นพวงอยู่ เบิ่งทางนี่กำลังสิแก่บ่พี่น้องนี่เขาเรียกว่ากำลังสิแก่เนาะ โอ้ยมันก็สิเป็นหมากเป็นพวงล่ะค่ะนี่พี่น้องคะสาวคิดว่าเด้อเป็นดอกแล้วก็สิเป็นหมากตัวค่ะพี่น้องคะ เอ้ยงามของลาวแต่ละอุ้ยดอกอัญชันเพิ่นทางใต้ก็มีพี่น้องเด้อตี้เนี่ยนะมันสิโดนถิ่มเบิดละ โอ้ยเบิ่งมาพี่น้อง ย่างไปย่างมาก็ไม่เห็นหมาก มันดอกหวาดตี้เนี่ยนะมันสิโดนถิ่มเบิดละ โอ้ยเบิ่งมาพี่น้อง ย่างไปย่างมาก็ไม่เห็นหมาก มันดอกหวานเก็บเอาอยู่ดอกเดียวให้ลาวมาก่อน ให้ลาวสิปล่อยมันโลนถิ่มมันเสียดายของเด้พี่น้องเนาะ เฮาเป็นคนเสียดายของพี่น้อง เฮาสิบ่มาแก่บ่แบบนี้สินะมันกำลังสิเป็นหมากพี่น้อง เบิ่ง พู้นน่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้มันเป็นดอกเนาะตอนนี้เนาะออกพร้อมพี่น้อง เก็บบักกอกต่อเฮาพี่น้อง เก็บมะกอก เอาไปใส่ตำ ตำเอา โอ้ย หมากเขียบลาวแหมพี่น้อง เบิ่งดู ป๊าด ทางในแฮ่งดกพี่น้อง อันลาวมาเปิงบ่บุเนาะ โอ้ย มันก็สิเป็นหมากเป็นพวงล่ะค่ะนี่พี่น้องคะ พี่น้อง บ่แม่นมันโลนถิ่มเบิดล่ะพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ เบิ่งพุ้นนะ ไก่ตอดกินเบิ่ง อ้าว เบิ่งพุ้นน่ะ เบิ่ง จักหน่อยก็สิเป็นหมากละติพี่น้องคะ โอ้ ดอกอัญชันพุ้นน่ะ ยายสาสิเก็บเอาซะก่อน เดี๋ยวแล้วซะก่อนพี่น้องจั่งสิเก็บเอาดอก มดหลายพี่น้อง บ่แม่นมันโลนถิ่มเบิดล่ะพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ เบิ่งพุ้นนะ ไก่ตอดกินเบิ่ง อ้าว เบิ่งพุ้นน่ะ เบิ่งสวนพี่สาวยายสา โอ้ย พี่น้องมาเบิ่งซอยกัน พี่สาวยายสาลาวเป็นคนขยันมากเลยพี่น้อง โอ้ย เบิ่งดู สวยงามอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ย เบิ่งดูดอกอัญชันงามพี่น้อง โอ้ย ยายสาเมื่อย ป๊าด บ่เขียบแล้ว เดี๋ยวสิมาเก็บ สิเก็บเอา เก็บเอาไปเฮ็ด